อย่างเงี้ย ไม่ออกเลยอะ อันเน้นเลื่อนจริงเหรอจริง ชนแน่กูชนแน่ งานเข้า โอ้โหขอบครับผมขอบครับ
เจอกันเลยสองคนตลกเนียนเนียนไป
ตลกยังไงอ่ะเดี๋ยวช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อยดิช่วยผมคิดหน่อยคุณผู้ชมผมจะทำไง นะครับกลับเหรอไม่ได้ซีนบอกทำตัวแปลกๆแล้ว ปิดซอยเฟกก่อนเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตปิดดาวนะครับ ยิ้มส่งดาวด้วยคุณผู้ชมเลย เอาไงดีวะ ซีรู้จักสนิมไม่ใช่เหรอเศษ
ทำไมมาทำไมมาเจียนตกฟ้านี้อ่ะโหนึกว่าหายไป
ไม่หายไม่หายไม่หาย กำลังคิดอยู่นะ
ไหนคิดอะไรอ่ะ
ว่าถ้าเกิดอ่า ทำ economy อันนี้ไปอ่ะมันจะได้ตังค์เยอะจริงเหรอเห็นเขาบอกมันได้เยอะ ก็เลยคิดอยู่ว่ามันได้เยอะจริงเปล่า
ใช่
เยอะมากเลยเหรอ
ใช่ ครึ่งหนึ่งได้หมื่น
อ่ะไออ่ะ
ลงทุนหมื่นเอ้ยลงทุนห้าพันได้ห้าพัน
อ่า ลงทุนห้าพันห้าพันแล้วเอากำไรมา
ลงทุนห้าพันได้กำไรห้าพัน
อ๋อก็ได้ได้ได้อีกเท่าหนึ่งว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม เฮ้ยผมต้องตายว่ะ
มาก็บอกมาก็บอก
ว่าไง
บ้านบ้านสนิมอ่ะมีหมาสองตัว
อ่าฮะ ทำไมมีหมาสองตัว
ตัวหนึ่งอ่ะมันชอบหนีเที่ยว
แล้วอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอ่ะชอบอยู่บ้าน แต่ว่าตัวตัวสนิมอ่ะชอบมักกาเหว่านะ
ฮะ สนิม ไม่นะ ไม่นะไม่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 จริงเอาละใช้วิธีนี้แหละอยู่ไหนซีอยู่ไหน ก็ต้องสลับตอนนี้คุณชม ซีอยู่ไหนวะ เซียน อีซีอยู่ตรงไหนวะ ลืมเฮีย แล้วคุณชมอย่าไป spoil ให้ อุ้ยอย่าเบรกกันสัตว์ ไอ้ตาบ้า เฮ้ยคุณชมอย่าไป spoil ให้สสนิมรู้นะคุณชมอย่านะขอร้องใครดูช่องสนิมอยู่อย่าบอกสนิมนะครับ ว่าแม่งมีแน่ๆอย่าเพิ่งบอกนะคุณชมขอแล้วกูขอจริงอะนะกูไหว้เลย นะครับสาระจริงๆ นะกูขอจริงๆนะมึงอย่าบอกนะครับความไกลไปเปล่าวะ นะครับ ดูไต จานสิริเน็ตหายเน็ตหายไหมวะ ใคร spoil ผมแบนหน้าช่องสนิมมาเออใช่ใช่ใช่ เพราะฉากเนี้ยมันเป็นฉากลุ้นมากๆนะครับอย่า spoil นะคุณผู้ชมห้ามไปบอกสนิมแม้แต่คำคำเดียวเลยนะคุณผู้ชมครับนะใครดูช่องผมก็ดูนะครับผมดูช่องเขาดูด้วยกันไหมดูได้ครับแต่ว่าอย่าไปบอกนะอันนี้ขอร้อง <laughs> โคตรเฮียเลยเสีย โอ้ใช้ทีนี้แหละ ซีฟ้าอย่าบอกดิอย่าบอกดิอย่าบอกดิผมหาอยู่เนี่ย นะครับ จังหวะนี้แหละตายเลย ดีนะ ดีนะสนิมใช้จังหวะเมื่อกี้นะครับผมไม่ใช่สนิมจังหวะผมเนี่ยใช้จังหวะเมื่อกี้แหละนะครับรีบทำไม่ไหวสุดเท่าที่ผมจะทำได้ บอกสีว่าไปอยู่โรงพยาบาล เออมันก็ดีอยู่ดีดีดีอยู่น่าคิดน่าคิดน่าคิด น่าคิดครับน่าคิดครับ โอ้ยกูอ้อมไก่จังวะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมอยู่กับสนิมตรง ฝั่งไหนวะ เอ้ยน่าจะไกลอยู่แหละนะครับสนิมไม่น่าตามทัน เศษโคตรใจร้ายไม่ใช่เราก็ต้องเศษสุดจัดหายที่ดีสุด <laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชมเรา เฮียเนี่ยมึงจะเข้าใจปะมึงเข้าใจคำว่าสับรางได้ไงวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูไม่รับก็ไม่ได้เฮ้ยตัวไปต่อไม่ได้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหนอะ อะไรไม่ไหวอะ
จะกลับเมืองแล้วสนิมพูดเกิน
เราทำไมอะ
เราตกใจอ่ะ
โอ้หายวับหายวับ หายวับนี่เปิดเพลงคนถูกทิ้งแล้วนะ
<laughs> ตกใจอ่ะ
โอ้โหก็คนถูกทิ้งมันเป็นอย่างนี้อะ
โอ้โห
กลับมากลับมากลับมา
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ลงเรือแล้ว ไอ้ท่าเรือ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าเรืออยู่ตรงเรือกลางนะเรือรบอ่ะ
ไปทำอะไร ไปทำอะไรก่อน
มันทำ มัน มันทำอะไรไม่ถูก
โอ้โหเขินไกลไป
คิ้วซ้ายคิ้วขวาตอนนี้กระตุกไปหมดแล้วตึกตักตึกตักตึกตักเลย
หมดตุกตักเลยเหรอ
เออ มัน
อันนี้
มันไม่ใช่เป็นหัวใจที่มันตึกตักละ
ไม่อย่างเดียวไม่แค่โดดลงรถนะอันนี้ไปเรือรบเลย
อะไรนะ
โอ้อีตาบ้า
สนิมพูดจริงอะ
ฮะ
พูดจริงเหรอ
พูดจริง
เกินไปอะ
กลับมา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวกลับไป
โอเค
เรือมึงจะใส่หาพ่อมึงเหรอเรือเนี่ย เฮ้ยมึงจะใส่ทำเหี้ยอะไรในเรือนี่ โอเคกูแขบไปก่อน กูได้แขบว่ากูมาละแล้วกูไม่เห็นแล้วไป ไปกลับ เฮ้ยเอ็งก็อย่าไปบอกดิเอ็งก็เอ็งก็อย่าไปบอกดิสิริเน็ตล่มอ่ะ มึงพิมพ์มาแล้วกูอ่านในตอนเนี้ยประเด็นน่ะครับ ไม่บอกทำไมวะ เออ อ๋อจบเลยกู ครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่า เรามาหา ตรงที่ ตาม จี พี เอส เลย เราไม่เห็น สิริ ไป ล่าสุดอ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวหันเดี๋ยวกันผมหาหาหาสนิมก่อน ลืมลืมโทรหาสนิม สนิม ขอโลใหม่ลืม
ฮัลโหลว่าไป
ลืมขอโลใหม่
อะไรอ่ะ
ขอโดฟินขอโดฟิน
โอเค โอเคโอเคโอเค
โลมาโลมาโลมา
ลูฟี่
ลืม โดฟินโดฟินไม่ใช่โดฟี่
โอเค ลู ฟี่
โอเค ครับ เมื่อวานใช้ stream ใหม่เมื่อวานพักกับเมื่อวานพักครับวันนี้ผม stream แต่เมื่อวานผมพักครับ คุณสิริอยู่ไหนโอ้โหคุณสิริคุณสิริ snipe ผม คุณสิริ snipe กู ไม่มีอะไรนะครับ เฮ้ยคุณสิริแม่ง snipe กูละตอนนี้ <laughs> กู คุณสิริครับผมมาหาคุณสิริแล้วคุณสิริอยู่ไหนอะ เนี่ยผมซื้อเรือมาคนเดียวเลยนะผมตั้งใจจะมาหาคุณสิริเลยนะครับ คุณสิริอยู่ไหนอะ เห็นมีแต่คนบอกคุณสิริเน็ตลงเน็ตล่มอะครับผมแต่ผมมาแล้วนะเมื่อกี้ ผมมาหาแล้วอะ หาคุณ คุณสิริไม่เจอ นี่เรื่องจริงครับ คุณสิริโอมาคุณสิริไม่เจอ ผมมาตาม mark เลย เน็ตล่มค่ะทั้งจังหวัดค่ะโอ้โห แล้วอย่างนี้ คุณสิริจะจะดูช่องผมตลอดเลยเหรอครับ เดี๋ยวผมว่าจริงๆเดี๋ยวเน็ตล่มมาเดี๋ยว นอนพักก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีแบตโทรศัพท์นะครับเพราะว่าไฟมันก็ไม่มีนะครับผม หรือว่าแค่เน็ตล่มอย่างเดียววะ นะครับไม่ ถือว่าไม่รู้ค่ะ เอ ซี ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยจริงๆครับไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยผมมีแต่คุณสิริคนเดียว จริงครับ เนี่ยดูดิเลือดสวยๆตั้งใจจะมารับ คุณสิริแต่คุณสิริไม่อยู่อะ เนี่ยครับดูดิครับดูครับผมถ่าย เอ็ม วี สวยๆรอคุณสิริมาคุณสิริก็ไม่อยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณสิริเน็ตดับเนาะ มาดูในฐานะ เอฟ ซี ไม่ได้ครับ ต้องดูในฐานะของสิริครับผม ผมมาคุณสิริแล้วว่าสิริไม่อยู่อะ เสียข้างตลอด ไม่ตลอดครับพูดจริงก็จริง อ่ะดูดูดูให้ดู เอ็ม วี เรือให้ให้ให้ เอ็ม วี มันเอาให้มันร้องไปอ่ะ ให้ เอ็ม วี มันฟ้องครับ ว่าผมมาหาละ ครับแต่ว่าไม่เจอครับผม ครับคือ เข้าอย่างได้มาเกมนี้เกมที่ได้ดูอีก นะครับ แต่มักกะเหว่ามันก็ อย่างที่บอกไปครับมันคงมีชีวิตอีกไม่นานแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคนที่อ่าเขารักอะจากไปนะครับผมเนาะ ได้ข่าวว่าจีบสาวนี่เอาสาวนี่มา เนี่ยครับผมตามหาคุณสิริทั้งเกาะเลย มาสิริไม่อยู่อ่ะ ลูกพี่ฮะเกมเหรอละไม่เกมไม่ได้ อ๋อ แล้วบิด ซี เอช เน็ตล่มค่ะจบเลยกู แต่แต่แต่ผมก็ยังรอคุณสิริอยู่นะครับ ครับผม คือผมไม่รู้ว่าคุณสิริยัง ยังมีใจให้ใครอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้คือผมบอกตรงผมไม่รู้ นะครับแต่ว่า คือตั้งใจผม อยู่ที่ คุณสิริคนเดียวครับ จริงจังสักทีเดียวพี่ ได้ครับคุณเปรีโอนัทครับ ไปเหี้ยเล่นแทนกูไป อุดอัดว่ะ คนดูคืออินไม่อินจริงๆนะคนดูเนี่ย นะครับ คนดูอินจริงๆผมยอมรับผมยอมรับในใจของคนดูเลยครับว่าคนดูอินจริงๆนะครับยอมเดือดถือใจอะ สนิม เข้าใจนะโอ้ยเน็ตล่มจังว่าจะบ้าตาย นะครับ คนดูก็ด่ากู ว่าทำไมกูเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ สิริ ผมไม่อยากเสียคุณสิริไป แล้วผมก็ไม่อยากเสียสนิมไปเหมือนกัน ไอ้สโนอ่ะปล่อยไปเลยครับใครไม่รู้ ให้กูวิ่งตั้งไกลเหี้ยจากสภาก่อนไอ้สัส ให้ผมวิ่งจากสภาขึ้นไปเมืองบน ไม่ได้เหี้ยเลย ขอความในใจมาเลยพ่อหนุ่มเย็ดเค น้ำตาเทียมต้องมาละโอ้โหคำพูดคนดูนี่โคตรเจ็บไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกู แล้วกูไปไหนวะกูอ้อมเกาะสี่รอบแล้วนะ วนไปวนมาวับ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  เดี๋ยวเปิดเทอมมาห้าบาทเลยพี่เดี๋ยวผมเลี้ยง แอล เอ็ม แดงสองเบา <laughs> ได้ครับได้ครับ โอ้หานี่บ้าเฮ้ย นะครับผมวนไปสี่รอบแล้วเนี่ยผมลืมนะครับมัวแต่อ่านแชท น้ำตาจระเข้ คำพูดคนดูแบบแม่งโคตรโดน น้ำตาจระเข้ เอาตรงๆนะผู้ชมครับผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง ผู้ชมครับเห็นปลาวาฬไหมครับ กูถามจริงๆนะ เมื่อกี้กูมาแล้วรอบแล้วนะ นี่เรามาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผู้ชมครับ ขอสนิมกับสิริว่าสองคนได้ไหม เหมือนกูเป็นคนเลวอะ สนิมอยู่ไหน
นานไปแล้วนานไปแล้วเอาจริง
มัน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 หลงเกาะอะมันหมุนไปหมุนมา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วตอนนี้อยู่
นานไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ซ้ายสุดละซ้ายสุดละซ้ายสุดละ
คือปรับ
จะถึงละใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
สายสุดโอเคโอเค
ซ้ายสุดท้ายนี่มันเป็นเหมือนแบบเครื่องบินกำลังลงมา
โอเค อืม
มันเป็นรางเครื่องบินน่ะทางว่าเครื่องบินขึ้นน่ะ
อ๋อฮะ
นั่นแหละนั่นแหละทางที่เครื่องบินขึ้นนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ให้ให้เวลาสองนาทีมันมาไม่ถึงงอน
เออ โอเคโอเค นี่ไปไวที่สุดหมอบแล้วเนี่ยตอนนี้หมอบอยู่
โอโอเค
หมอบเร็วที่สุดละ
โอเคโอเค
ใกล้ถึงละโอเคโอเค
โอเค ขอขอแง้นแง้น
งั้นงั้นแอนเดอร์สเกิร์ต อ๋อล่าสุดแลบบิดชแนลหัวเราะนะนะครับ เพลงมาอีกทีนี่ คุณสิริครับ คุณสิริจะรับผมเป็นแฟนอีกคนหนึ่งไหมครับ คุณสิริ คุณสิริรู้จักกับคุณสนิมได้ไหม ในฐานะ ควบคู่ก็ยังดีครับได้ไหม <laughs> ผมไม่อยากเสียใครอะจริงๆผม ผมรักสองคนนี้อะอืม นะครับ ผมรักสองคนนี้มาก สนิม ก็น่ารัก คุณสิริ ก็น่ารักมาก เพราะว่าผมเป็นคนหมุนถ่านผมเป็นคนแกะไขควงให้สิริเวลาที่สิริเครื่องพังเครื่องช็อต นะครับ สนิม ผมก็พาเขาไปทำงาน พี่เมืองเดียวได้ใจโอ้โหน้องก็พูดเกินน้อง เหยียบเรือสองแคมดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเลยช่อง
ผมยังรอคำตอบจากคุณสิริอยู่นะครับ นะตารอเลย ขอบคุณครับผมสำหรับการติดตามเข้าทีละพล <coughs> พูดเหมือนหล่อพี่ถามเขายังเขาเอาไหม <laughs> คือแม่งสภาพดูหน้าผมผู้ชมดูหน้าผมนะกูไม่ได้หล่อไม่ได้เหี้ยเลยแต่ผมแบบ
มาก็เอา
ผมไม่อยากเสียใครไปอะนะครับดูดิ หน้าแม่งอย่างกบโซกบกบโซโตไซอ่ะนะครับหน้ากบโตไซนี่ปะไม่เอาไผ่ไผ่เอาทำกำ นะครับถามว่าเสียพี่ไหม
เฮ้ยต่อยทำไมอ่ะ
นะคือไม่ใช่ไม่ใช่คือเอาเอาไม่เอาอ่ะผมไม่ได้ว่าหรอกนะครับแต่ผมไม่อยากเสียใครไปไงเข้าใจปะ
โย่ไทเลอร์
อะอะไรนะ
มาก็เรา
เฮ้ยทำไมไทเลอร์ไทเลอร์เปลี่ยนลุค
ว่าไง ฮะ
ลุคเดิมลุคเดิมไม่ไอ้นี่ปะ
ฮะ
ใครนะครับ
จบละ <laughs> จบละ
อะไรวะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไทเลอร์แล้วฟังจากเสียง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
มาก็เรานี่มาก็เรา
เศร้าเลย
เอ้า อย่าบอกนะ สนิม
ฮัลโหลไทเลอร์เพื่อนเราฮัลโหล
เอาไอ้เลยเป็นเรา ลงสมอก่อน
กูตบปลายอยู่ส่วนไหนของเกาะไม่รู้เนี่ย
มีเมียสองคนพี่จะเป็นตำนานบอสครับโอ้ น้องครับ น้องครับ
เออมาก็เรา
<coughs>
มาดิ
อาจ
เออเหมือนกัน
แล้วสิริแล้วสิริ
ขอบใจ
แล้วอย่างนี้สิริเขาจะงอนผมไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมว่าสิริจะงอนผมไหม ครับ
เศร้าไปที
ผม <coughs> ผมยังอยากคุยกับคุณสิริเหมือนเดิมเลยนะ
เออสนิทไม่มูมีหมวกแล้วแบบเป็นธรรมชาติมีหมวกแล้วเหมือนชาวประมง
คุณสิริอยู่บ้างคุณสิริ
โอ้โหก็เกินไป
สนิม
อันนี้ก็ดิแรงนะ
สนิมใส่ใส่ไดโนเสาร์โชว์แล้วก็ว้าไปเลย
เหมือนเหมือนเหมือนเขาเปลี่ยนหน้ากากแล้วมันเปลี่ยนเป็นปลาหมึกอะ
เออไหน ไหน
ปูนสิกชักสิกชักโอ้ม
หน้ากากปลาหมึก ต้องไปเปลี่ยนหน้ากากที่ร้าน
อ่ะอ่ะอ่ะไหนไหนไหนใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย
<laughs> ขนาดนี้แล้วจะเหลือแล้วพี่
เฮ้ย
ดูดิผมผมผมมีอะไรจะสารภาพนะครับ
น้ำหนักเต็มนี่หว่า
เนี่ย คุณสิริก็ดูดิมีอยู่สองคนน่ะจริง
โหหญิงเสียเหยื่อไปกี่อันแล้วอะ น้ำหนักเต็มนี่ว่า
ไม่มีใครเลยครับมีสองคน อ๋อไอซียังไม่รู้ ไม่แต่กูมึงเข้าใจไหมคนดู ไอซีอ่ะผมเข้าใจเว้ยแต่ โอ ซี อ่ะแม่งต้องแบบ เข้าใจปะ เข้าใจไหม เนี่ยเนี่ยมันเข้าใจปะ แม่ง มึง บอกยังไงดีวะ มันต้องมีแบบ นิดนึงอ่ะเข้าใจไหม นะครับจะบอกไงดีวะ มันมีนิดนึงครับมันมีนิดนึง นะครับ สิริอาจจะไม่คุยกับผมก็ได้ นะครับ โอ้โหส่งดาวมาตอนนี้กูไม่เต้นนะ นะครับ สงสาร คือผมอ่ะผมอ่ะ
เดี๋ยวกูส่ง
ผมไม่
จี พี เอส ให้
ครับครับผมครับ
ผมเหลือแค่นี้พี่ชาย
ครับผมขอบคุณครับคุณรัชนนท์
อะไรอ่ะปีเตอร์
คือคือผมอ่ะไม่ได้รวมหรอกนะครับแต่คุณผู้ชมเข้าใจไหมว่า feel ที่มันออกมาในนั้นอยู่เม็ดนึงอ่ะนะครับเข้าใจปะ อืม feel ใน feel อ่ะเข้าใจไหมครับคือ ไอ ซี อ่ะเขาไม่รู้หรอกนะครับอันนั้นเชื่ออันนั้นจริงนะครับแต่ความรู้สึกที่แม่งแบบ นิดน้อยอ่ะนะครับผมไม่ อินนะ นะครับกูลามถึง โอ ซี <laughs> อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ คุณคุณสิริอยู่ไหมครับคุณสิริ เอออยู่ไม่อยู่ผมไม่รู้หรอกนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ก็อาจจะพิมพ์อยู่นะครับ
มันก็ว่า
ว่าไง
มันก็ว่าเลยเยอะกี่อันอ่ะเฮ้ยกดกดอีกแล้วแม่ง
จะเอาเหรอ เหลือเออ สามเจ็ดอะ
มันยกเลิกยังไงอะ
สามเจ็ดเองเหรอ
เออเอาป่ะ เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาเหลือแปดเจ็ดไม่รู้อยาก
ห้าอูซื้อมาร้อยหนึ่งเลยเหรอ
อยากได้รถอะ ซื้อมาร้อยสาม
รถอะไรอะคามาโชเหรอ
ฝากฝาก ฝากรถฝากรถปีเตอร์ได้นะ
กูอยู่สอนใครดีวะพี่
ไม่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 
อีสานไปก่อน
ไม่ไม่ไม่
ไม่อะไรไม่อะไร
นะครับ คือ
เอารถตรงไหนอ่ะ
คือผมไม่รู้นะว่าคุณสิริดูอยู่หรือเปล่านะครับอ๋อโอเคอยู่ใช่ไหมครับ คือ คือแบบอารมณ์คุณผู้ชมเข้าใจไหม อารมณ์คนเล่นน่ะเข้าใจป่ะคือคนดูไม่อะไรหรอกนะครับแต่อารมณ์คนเล่นน่ะคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่าเฮ้ยเฮีย อ่าอยากสมมตินะผมถามคนดูหลักๆเลยอย่างสมมติคุณผู้ชมเนี่ยครับผมอยู่ด้วยดูอยู่นะครับคุณผู้ชมนะเป็นคนเล่นเองนะครับคุณผู้ชมเป็นมักกะเหว่านะครับแล้ว อ่าคุณผู้หญิงนะครับผมเป็นทางด้านของคุณสิรินะครับ เข้าใจไหมแล้ว stream คู่ไงนะครับ ผมเชื่อว่า stream อ่ะกับ stream อ่ะ คือบางคนอ่ะคืออย่างผมอ่ะผมอยากรู้ว่าเฮ้ย แม่งที่ผ่านมากูพูดอะไรไปผิดหรือเปล่าวะผมก็ไปดูเว้ยนะครับ อย่างแบบของช่องครูสิริผมก็ไอ้เหี้ยวันนี้กูหลุดพูดเลยไปเปล่าวะผมก็ไปไล่ดูย้อนหลังนะครับในฉากที่ผมอยู่นะครับแต่ในฉากที่ผมอยู่ผมก็ไม่ได้ดูนะผมก็ดูฉากที่ผมอยู่นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับเข้าใจไหมว่า ซัมซัมติงอ่าเดี๋ยวน้อยนิดนะครับมันมีนะครับ เดี๋ยวไปดูย้อนหลังใหม่นอนก่อนโอเคครับผมเจอกันนะครับนะครับ นะคือไม่ได้ โอ ซี อะไรหรอกนะครับ อยากเล่นนี้ทำไงอ่ะอยากรู้เฉยสอบครับผมขอบคุณครับนะคุณนนทกรครับผมขอบคุณครับผมครับ นะครับคือใครดูไม่ดูอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมคนหนึ่งละที่อย่างสมมติผม เล่นกับ เฮียเกียร์หรือว่าพี่เฟิร์สนะครับผมเล่นวันนี้นะครับแล้วไปเจอพี่เขานะครับผมก็จะกลับไปดูว่าเฮ้ยพี่เขา stream เนี่ยพี่เขาว่าอะไรเราบ้างว่าอะไรอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับต้องต้องเข้าใจนะครับผมถึงประเทศไทยมันจะหมดความชอบธรรมแต่เราจะไม่หมดหมดความชอบเธอครับสิริอ่าเห็นไหมไปได้หมด เออ นี่ เบ็ดหมดเหยื่อหมดเหรอ ใครรับระเบิดไปรับเตียกาลูพี่ ตีกันแก คือ นะขอบคุณครับผมขอบคุณดาวนะจนะจนนสีฟ้าครับผมขอบคุณครับสิบห้าดาวครับผมขอบคุณครับอ๋อ คือคือผมก็อยากเปิดการแจ้งเตือนดาวนะแต่ตอนนี้ผมยัง feel แม่งเปิดไม่ได้อะนะครับ feel แม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาเลยมาหลงเศร้าบางโพเศร้าบางโพนี่โคตรจริง
เอาแล้วกูเปิดการแจ้งเตือนดาวอีกจะเจริญแล้วครับ อ่า
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมครับ <laughs> ผมครับ นะครับ เดี๋ยวปิดปิดอันนี้ก่อน นะ วันขี้สนิมวันคู่โอ้โหเกินเหมือนกูเลือกได้เนาะ <laughs> นะครับ เลเซอร์โลเปสนะครับมันกูเลือกได้อะนะครับผม ผมเลือกไม่ได้เรื่องของเรื่องนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณนนทวีครับผมคุณนนทกรครับผมสวัสดีครับแล้วสำหรับขอบคุณสำหรับการกด support นะครับ ว่าไงครับคุณเลเซอร์ พวกกูโลเปสพวกมึงคิวเดมอฟักกิโลเปสพวกมึงคิวเดมอนะครับผม หน้าร้อนยกให้ไทยน่ารักกว่าใครยกให้เธอน่า เนี่ยต้องจำมันละเม็ดนะเต้นเอา <laughs> ก็วันนี้จะได้นี่พี่โจ๊ก ผมถามจริงพี่โจ๊กพี่โจ๊กทำที่ พี่โจ๊กผมจะบอกให้ความแตกนะ ความแตกละ
โพสบางโพนี่โคตรจริง
ผมว่าความแตกแล้วพี่โจ๊ก
เอาสาวบางโพนี่โคตรจริง
ความมึงแตกแล้วพี่ชัย
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
บ่าต้องจ่อมมันละเบ็ดนั้นหนาเต้นเอา
เต้นอย่างเดียวก็ทำดูเนี่ย นะครับขอบคุณครับคุณโจ๊กครับผมขอบคุณครับนะ พี่ใช้หูฟังอะไรครับราคากี่บาท จี สี่ สาม สาม นะครับผมเนาะของ Logitech ครับดีดีดีความแตกกี่ได้ เป็นกี้แก และบิทแชนแนลครับเปิดมาพอเขาไง
ไอ้เนม
เข้า คุณชาม
ฮัลโหลไหมคะได้ยิน
คุณคุณชาม
ได้ยินไหมคะ
ว่าว่าฮัลโหลได้ยินนี่
ได้ยินไหมคะ โอ้โห ว่าไงครับ
ลืมแล้วครับ
ไป
คือคือวันนี้นะครับ
ไปเบิกรถกัน
ไปไหนอะ
เอาให้เบิกรถเหรอยู
คือคือพี่ชาย
มึงเมื่อกี้ทุบหลุมประมา
พี่พี่ชายพี่ชาย
ณแบบ
โหน้ำหนักเต็มบ่อย
เยอะเยอะอยู่กว่าจะไปถึงที่เบิกรถอะ
เหรอ เดี๋ยวนะไปนึงนะเฮียโจ๊กอันนึง
หนิมกระเป๋าอะไรหนิม
อะไรไม่ต้องไม่ต้องเอาขยะมาให้ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
สเต็กฝากหน่อยสเต็กฝากหน่อย
ไม่ฉันฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
สเต็กฝากหน่อย
อ่าคุณชามครับคุณชามเรียกอะไรครับ
ไม่เชื่อ
อ่ะฮะ
เรียกอะไรเรียกอะไร
เป๋าอะไรเป๋าอะไร
หนึ่งสามหกค่ะ
ฮะฮะ เรียกอะไรนะครับ
หนึ่งสามหกค่ะ
สามหก
อ่าไปให้ชามเลยสเต็ก
รับฝากของครับรับฝากของ ฝากได้อย่างเดียวนะครับเอาคืนไม่ได้
ให้เขาไปหน่อยดิเจ็ดโกงใส่กูอะ
ครับผมครับ
พี่หยอดมุกสนิมหน่อยครับ
เข้าหานี่เมื่อยอย่ามุสลิมนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้พี่โจ๊กฟังก่อนวันนั้นน่ะ
<laughs> มึงส่งต่อได้อย่างนี้เลยเหรอวะ
เสีย เสียเสียโจ๊กผมจะบอกให้เว้ยวันนั้นเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ฟังอ่ะที่ผมจะพูดเรื่องเศร้าไงเสียใบยูอ่ะ โอ้ฮานี่เศร้าป่า เศร้าแต่เลย เศร้าใจยังเปิ่นอยู่ไทยแลนด์นี่ คือ นะครับ คือ คือเรื่องอ่ะ พอเลยแบบ ครับเดี๋ยวมุกแก้วสาวไว้ทีหลังนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดเปิดนะครับ ตุกผีไปยู่อ่ะเดี๋ยวเปิดคอ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ Story gta v เออนี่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  คือแต่ว่านะ แต่ว่าซื้อเนี่ย คู่จักสโนว์สโนอยู่สภานะครับสรุปควบหรือครึ่งครับ ไม่ได้อะ คุณสิริคงไม่ยอม นะครับ คู่จักสโนว์อะสโนว์ที่อยู่ ที่อยู่สภาครับเนี่ย อุ้ยรถ
เฮ้ยรถรถรถ
รถ ว้า คือคือสโนเนี่ยนะครับแม่เขาบอกผมว่าให้ผมวิ่งจาก สภาไป เนี่ยไปถึงไหนวะ ดูผมวิ่งมาถึงปั๊มน้ำมันน่ะ นะครับ เนี่ยผมวิ่งมาถึงปั๊มน้ำมันน่ะคิดดูดิ นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้สโนอ่ะนะครับผมจะได้แบบ ลูกสาวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาหมดจีฮู้เนาะปอบเปิ่นจื่ออย่างก็ บิลลี่อะ ลืมจื่อนะ สรุปคือไปถึงนู่นแล้วนะครับผมแต่ เขาบอกว่าเขาเป็นได้แค่เพื่อนไม่รับรัก
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ